แต่ถ้าหากว่าไม่มีเงินเขาก็มีตู้ปันสุขวางกระจายทั่วประเทศเยอะแยะหลายที่วันนี้พาไปดูสองจุดนะคะที่แรกที่พิจิตรเขามีวิธีการบอกกติกาด้วยว่าจะทำอย่างไรที่จะไม่ให้การมารับของเนี่ยอลหม่านกันด้วย
อา
จุดนี้นะคะคือบริเวณตลาดสดเทศบาลเมืองพิจิตรสองอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะเขาก็มีภาคเอกชนมาตั้งตู้ปันสุขให้กับคนที่เดือดร้อนนะให้มารับข้าวของไปก็มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีปลากระป๋องน้ำดื่มขนมน้ำผลไม้เยอะแยะเลยแต่เขามีป้ายเขียนไว้ค่ะว่าห้ามหยิบเกินท่านละสามชิ้น
อ๋อ
เดี๋ยวจะไม่มีใครมาใส่และแบ่งปันเนี่ยเห็นไหมคะ
ครับ
ก็จัดเอาไว้อย่างสวยงามแบ่งเป็นหมวดหมู่ซึ่งทั้งวันก็มีคนมาหยิบเอาของไปตามกติกา
อืม
แล้วก็มีคนเอาของมาเติมใหม่ด้วยเหมือนกันนะคะ
ดีครับ
ถือว่าเป็นการตกลงกันนะจะได้ปฏิบัติให้พร้อมเพรียงกันไม่วุ่นวายคุณจะมาหยิบกี่ครั้งก็ได้ไม่ว่าแต่ขอให้แต่ละครั้งเนี่ยไม่เกินสามชิ้นนะคะ
จ้ะ
ไปดูอีกที่หนึ่งค่ะไปน้ำใจดีๆจากเหล่าตำรวจทางหลวงกับตู้กับข้าวตำรวจทางหลวงตู้นี้นั่นเอง
อืม
มาให้ถูกที่ค่ะเขาตั้งจุดอยู่ที่หน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงเอเชียบริเวณถนนเอเชียจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อ๋อ สายเอเชียนั่นแหละ
ถูกต้องถนนเส้นนี้นะก็ได้รับการดูแลอย่างดีจากตำรวจทางหลวงซึ่งเขาก็ตั้งตู้กับข้าวตำรวจทางหลวงเอาไว้ให้ผู้ที่เดือดร้อนหรือผู้ที่ผ่านไปผ่านมาเส้นทางนี้ให้มาหยิบข้าวของไปเลย
อืม ครับ
มีมากมายเลยนะคุณใบตองคุณชนะ
จ้ะ
ก็มีพวกข้าวสารอาหารแห้งไข่ไก่ <laughs> ไข่ไก่
เออ
น้ำมันน้ำปลาน้ำดื่มมะละกอก็มีคุณ
เฮ้ยเดี๋ยว
ใครอยากตำส้มตำนี่มาเลย
<chuckles> มะละกอนี่ ไอ้เขียว ๆ อย่างงั้นนี่ เอาไว้ตำส้มตำอย่างดีเลยนะ
เอากลับบ้านไปตำเองได้สบายเลยคุณคะ
ครับ
แล้วก็ยังเปิดโอกาสให้ใครใจบุญนะเอาของมาเติมมาสมทบกันได้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นบอกพิกัดนะคะอยู่ที่ถนนเอเชียจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะจ๊ะที่สำคัญหยิบแต่พอดีนะคะ
อ๋อ อะ คุณชิสาผมบอกเลย
จ้ะ
ตู้ปันสุขแบบเนี้ย คือถ้าอยู่ใกล้ ๆ เวรยาม อยู่ใกล้ รปภ. หรือใกล้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ไม่ค่อยมีปัญหาหรอก ถูกไหมน้องใบตอง
ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกค่ะ